สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสจะมาบอกเจ็ดข้อดีของการว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนแรกเบสก็ยังว่ายไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่เบสมีสระว่ายน้ำที่โรงเรียนเบสก็เลยลองว่ายดูก็สนุกดีนะครับ เพื่อนๆอย่าลองลืมไปว่ายกันด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงชอบกีฬาอะไรกันบ้าง เพื่อนๆอย่าลืมมาบอกเบสในคอมเมนต์ด้วยนะครับ การว่ายน้ำเนี่ยนะครับมันสามารถช่วยแก้ภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนัก ถ้าเกิดว่าเราว่าย สามสิบ นาทีจะลดไปถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด แคลอรี่เลยนะครับเพื่อนๆ และอีกอย่างนะครับ การว่ายน้ำทำให้ลดความเครียดด้วยครับ เพื่อนๆลองทำดูสิครับ มันหายเครียดเลยครับ แล้วก็สามารถทำให้เราอารมณ์ดีได้ด้วยนะครับ อารมณ์ดีจริงๆครับ เพื่อนๆลองดูสิครับ ตอนที่ไปสระว่ายน้ำน้ำเย็นชื่นใจมากเลยครับ ช่วยให้แข็งแรงขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราช่วยนอนหลับแบบสบายๆได้ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเราไม่ต้องเสียเหงื่อสักหยดหนึ่งเลยนะครับ ช่วยให้เราแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคหรืออากาศเปลี่ยนแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันสูงนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการที่เบสมาบอกประโยชน์ของการว่ายน้ำ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย